ตำรวจให้คำแนะนำว่าคือมันมีหลายท้องที่เนาะในบรรดาบริษัทประกันก็เลยเราก็เลยเอากองปราบเป็นที่ตั้งก่อนนะคะในส่วนที่จะแจ้งความดำเนินคดีใครบ้างเนี่ยเดี๋ยวทางของผู้เสียหายเนี่ยเขาจะเป็นคนแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเองซึ่งตอนนี้ก็ทราบว่ามีอยู่ประมาณ สองสาม รายที่ที่มีข้อมูลนะคะส่วนของกรมธรรม์อื่นๆที่เรากำลังรอเอกสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดที่มันมีทั้งลายเซ็นที่มันมีทั้งตัวแทนประกันเนี่ยตัวนั้นก็จะมีมาอีกเรื่อยๆตอนนี้รอคปภ.อีกที่จะรอเอกสารตัวนี้ที่จะมาแจ้งความกับคนที่เกี่ยวข้อง
ตั้งแต่เกิดเรื่องมาในครั้งนี้ครั้งแรกที่มามาแจ้งความใช่ไหมครับ
เออเขาแจ้งความไว้ที่ศรีสะเกษว่าเออเหมือนเกี่ยวกับบริษัทประกันมากกว่าที่เขาเนี่ยไม่เคยไปทำประกันนะอันนี้เขาแจ้งไว้แล้วค่ะแต่ในส่วนของตัวบุคคลเนี่ยณเวลานั้นที่คุยกับอ้อเนี่ยตอนแรกยังไม่ทราบว่าเป็นใครจนได้เอกสารจากบริษัทประกันมาส่วนหนึ่งว่าเป็นใครที่รับผลประโยชน์เป็นใครที่ไปทำประกันก็เลยจะมาแจ้งตัวบุคคลค่ะ
เสียหาย
ค่ะ
เดี๋ยวตรงกลางเลยนะ วันนี้ที่ คิดว่าคนที่เราจะแจ้งดำเนินคดีเลยอ่ะ ในใจเรามีใครบ้างครับ
ก็จะเป็นตัวผู้รับผลประโยชน์เป็นหลักค่ะ แล้วก็ตัวแทนที่เราเชื่อว่าน่าจะมีส่วนรู้เห็น ค่ะ
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นว่าตัวเอง
ก็ตัวเราไม่ได้ทำประกันไงคะ แล้วก็เบื้องต้นเรารู้จักกัน เพราะฉะนั้นการที่เราไม่ได้เซ็นเอกสารด้วยตัวเอง ใบคำขอต่างๆของบริษัทประกันภัยเนี่ยค่ะ คุณย่อมรู้อยู่แก่ใจว่าเราไม่ได้เซ็นด้วยตัวเอง เพราะเรารู้จักกัน แล้วตั้งแต่ เนื่องเนื่องจากว่าตัวแทนบางท่านเนี่ยนะคะ เป็นญาติแล้วมีคดีความกันมาก่อน แล้วตั้งแต่จบคดีตั้งแต่ปี ขึ้นศาลด้วยกันครั้งล่าสุดน่าจะประมาณปีห้าเก้าหกศูนย์ประมาณช่วงนั้นนะคะ เราก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย ผ่านมาประมาณ เจ็ดแปด ปี แล้วคุณยืนยันว่าเราทำประกันชีวิตกับคุณ ด้วยตัวเองทั้งหนูและสามี แล้วเราเจอกันที่ไหนเมื่อไหร่ เพราะเราไม่เคยเจอกันเลย และ
ไปไม่จะเป็นบัตรประชาชนหรืออะไรเขาก็ต้องใช้ถูกไหมฮะเขาตรงนี้ไปให้เอาของเราไปให้ทางนู้นได้ยังไงครับทำบัตรประชาชนเรา
ใช่ค่ะ อ่าคือไทม์ไลน์ก่อนหน้านี้นะคะ คือก่อนที่เราจะอ่านไปฟังคำพิพากษานะคะ เราก็ได้มีการฝากเอกสารไว้กับ ทนายความ ของตัวสามีนะคะ เพราะว่า พอศาลอ่านคำพิพากษาก็ไม่มีสิทธิ์ถืออะไรเข้าไปเลย ก็ฝากเอกสารไว้กับทนายความ ซึ่งทนายความก็รู้จักกับ คุณวัชรี ซึ่งเป็นตัวหลักในการรับผลประโยชน์ ของการตายของเรา เขาก็น่าจะได้เอกสารจากตัวนี้ ไปทำกรมธรรม์หรือไม่ แล้วที่เขาบอกว่า เราทำประกันภัยหลังจากพ้นโทษมาหรืออะไรค่ะ เราสามารถยืนยันได้จากว่าเอกสารที่เราจะได้จากคปภ.มันเป็นบัตรประชาชนตัวเดิมเราเคยให้ไว้กับเขา แล้วเขายังไปเอาไปทำประกันภัยในช่วงเวลาที่เราพ้นโทษแล้ว ซึ่งตอนนั้นเราทำบัตรใบใหม่แล้ว มันมีประวัติในสารระบบที่ว่าการอำเภออยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการยืนว่าเขาจะเอาเอกสารเราที่เรา
สรุป
เคย อยู่ในการครอบครองของเขาเนี่ยไปทำนิติกรรมพวกนี้หรือไม่ ค่ะ
สรุปแล้วว่าการทำประกันเนี่ยมันมันถูกเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงก่อนที่เราจะเข้าไปในเรือนจำไหมคะหรือว่าอยู่ ช่วงหลังจากที่เรา
เบื้องเบื้องต้นจะเป็นของสามีเป็นหลัก ทำประกันภัยก่อนเข้าเรือนจำเนี่ย เหมือนน่าจะมีประมาณหนึ่งถึงสองกรมธรรม์ แล้วเหมือนมีการยื่นยื่นเอกสารคำขอค่ะว่าจะทำประกันเนี่ยก่อนเข้าเรือนจำแล้วกระบวนการเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จก็คืออาจจะมีพวกขอตรวจนั่นนี่เพิ่มเติมคำชี้แจงเพิ่มเติมที่บริษัทประกันภัยให้ชี้แจงอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นห่วงเวลาที่เข้าเรือนจำไปแล้วด้วย แล้วก็มีการเซ็นเอกสารเกิดขึ้น ในบริษัทประกันภัย น่าจะประมาณ หนึ่งถึงสอง กรมธรรม์ซึ่งเอกสารอยู่ในมือเราแล้ว
ตัวแทน
แล้วลายเซ็นเบื้องต้น ปลอมค่ะ
ตัวแทนประกันภัยอะครับ อันนี้รู้จักเป็นการส่วนตัวหรือว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ตัวแทนประกันภัยที่รู้จักเป็นงานส่วนตัวมีแค่บริษัทเดียวค่ะ
บริษัทเดียว
ก็คือเป็นเป็นโจทย์ในคดี
เขาเป็นตัวแทนกลางสามารถทำให้หลาย ๆ บริษัทได้หรือว่าทำแค่
น่าน่าจะทำได้แค่บริษัทเดียวค่ะ แต่ ที่ล่าสุดที่เห็นเขาให้สัมภาษณ์นะคะว่า ตัวดิฉันกับสามีเนี่ยมีกรมธรรม์แค่ สองถึงสามกรมธรรม์นะคะตามให้ให้สัมภาษณ์ของช่องช่องข่าวช่องหนึ่งนะคะ ความจริงไม่ใช่เลยค่ะ กรมธรรม์ของตัวดิฉันแปดกรมธรรม์ของบริษัทที่เขาเป็นตัวแทนนะคะส่วนสามีทั้งหมดสิบกรมธรรม์ค่ะ เราได้ข้อมูลมาจาก บริษัทโดยตรงเลยค่ะ
การกระทำประกันอย่างเงี้ย เรามองว่าเขาจะมีแผนประทุษกรรมร้ายกับเราที่จะเอาประกันมาเราเราคิดตรงนั้นไหม
แน่นอนค่ะล่าสุดเมื่อวานไปออกรายการเขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนทำ
ทำอะไร
และเขาแจ้งวัตถุประสงค์ว่าทำเพื่อให้ครอบคลุมกับยอดหนี้ ที่เราเป็นหนี้เขา ทีนี้ล่าสุดที่เขาฟ้องเราเนี่ยยอดหนี้ฟ้องเราอ่ะ ห้าสิบล้านบาท แต่ยอดประกันภัยที่เขาทำให้เราสองคน หนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาท และในคดีที่เขาฟ้องของศาลจังหวัดของศาลแขวงพระนครเหนือค่ะ ศาลได้ยก คำฟ้อง ตั้งแต่นัดไต่สวน และตัวโจทก์ซึ่งเป็นคู่กรณีเขาก็ไม่ได้มีการอุทธรณ์ใดๆเกิดขึ้น ค่ะ
มีตรงไหนที่เราเคยแบบ มันมีคนตามมีคนเคยทำร้ายเราให้ถึงกับชีวิตเพื่อหวังจะเอาเงินประกันเราในตรงไหนที่เราเคยเคยเจอบ้างไหม
ก็วันที่สิบแปดกันยายน ในเหตุการณ์นั้นมันมีข้อพิรุธหลายๆอย่างที่ทำให้เราเคลือบแคลงใจเกิดความสงสัย แล้วมันก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างปฏิปต่อกันเรื่อยมาเราจึงเชื่อเชื่อได้ว่า วันนั้นเราถูกประทุษร้ายหรือถูกลอบฆ่าเพื่อจัดฉากเอาเงินประกัน เราเชื่ออย่างนั้นค่ะ
ตอนนี้ยังหวาดระแวงอยู่ไหมครับ
แน่นอนค่ะหวาดระแวงอยู่แล้ว เพราะว่าเราเชื่อว่า ตัวคู่กรณีที่เราเอ่ยถึงเนี่ยค่ะ ที่ที่มีข้อพิพาทฟ้องร้องกันไม่ได้ทำคนเดียวแน่นอนค่ะ ต้องมีผู้อยู่เบื้องหลังด้วย แล้วเราก็เชื่อมโยงไปถึงว่าผู้กระทำความผิดที่มั่นใจว่าคนนั้นเป็นคนชนอ่ะ เราก็เชื่อมโยงความสัมพันธ์ใดๆเนี่ย กับผู้กรณีโจทก์ของดิฉันที่ฟ้องในคดีเก่าค่ะ
มีครั้งเดียวที่เคยเคยเหมือนลักษณะเหมือนจะโดนโดนทุทลายแต่ครั้งอื่นๆมีอีกไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ค่ะ ไม่มีค่ะ
อยากฝากถึงบริษัทประกันไหมครับที่ทำประกันแล้วก็อาจจะทำให้ผู้ที่ไม่รู้เนี่ย ได้รับอันตราย
ก็อยากฝากถึงบริษัทประกันภัยนะคะว่าเนี่ยอย่างตัวดิฉันกับสามี ยืนยันด้วยความบริสุทธิ์ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่มีการมีเจตนามีเจตนาหรือความต้องการที่จะทำประกันชีวิตด้วยกำลังทรัพย์อะไรเราไม่พร้อมอยู่แล้ว ทีนี้อยู่ดีๆมีเซอร์ไพรส์ประกันชีวิตเกิดขึ้นมากถึงรวมเบื้องต้นนะคะ ยังไม่ได้เช็คแบงก์เบื้องต้นประมาณ สี่สิบหก กรมธรรม์วงเงินคุ้มครองถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท แล้วก็แค่สงสัยและอยากให้เป็นมาตรฐานที่มีการคัดกรอง หรือขั้นตอนการตรวจสอบกระบวนการในการทำประกันเนี่ยให้มันเข้มงวดขึ้นได้มากกว่านี้ได้ไหม หรือแม้กระทั่งการตรวจสอบอัตลักษณ์เบื้องต้น ภาพถ่ายจากบัตรประชาชน บัตรกับใบหน้าผู้เอาประกันภัยและเซ็นคำขอเอาประกันภัยต่อหน้าตัวแทนเนี่ย คุณมีมาตรฐานการตรวจสอบเบื้องต้นแบบแบบนี้มันได้เหรอคะ ก็คือกรมธรรม์มีผลอนุมัติหมดเลย ทั้งที่ลายเซ็นก็ไม่ใช่ของเรา การยืนยันตัวตนก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจะฝากถึงคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งดิฉันเพิ่งพ้นโทษมา เคยติดต่อไปให้ดิฉันถ่ายรูปคู่กับบัตรประชาชน ถือลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ เขาอ้างว่าพอดีดิฉันตั้งครรภ์ก็มาทำดีด้วยพูดจะให้ความช่วยเหลือโดยการจะไปทำประกันสังคมให้ มีความปรารถนาหวังดีว่าจะทำให้เพื่อให้เราใช้สิทธิ์เบิกในกรณีคลอดบุตร หรือได้เงินอุดหนุนบุตร เราก็ปักใจเชื่อก็เชื่อค่ะ เพราะตอนนั้นลำบาก ก็มีนางฟ้ามาโปรด เราก็ยินดี ก็ส่งรูปให้ในไลน์ค่ะ ถ่ายรูปคู่กับบัตรประชาชน แต่ก็สงสัยเรื่อยมาว่ามันมีด้วยเหรอขั้นตอนอย่างนี้ ก็ไปไปถามที่ประกันสังคมจังหวัดว่าการทำประกันสังคมมีขั้นตอนอย่างนี้ด้วยหรือคำตอบที่ได้คือไม่มีนะคะ ก็สงสัยเรื่อยมาค่ะว่าเขาเอาไปทำอะไร แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ติท้วงติงอะไรนะคะ ไม่ได้ทวงถามไม่ได้อะไร
บุคคลคนนั้นคือใคร คนที่มา
คุณวัชรีค่ะ ก็จนมาเซอร์ไพรส์ว่ามีประกันชีวิตนี่แหละค่ะ ก็เลยปฏิปต่อแล้วไม่ต้องสงสัยว่า เขามีเอกสารเราได้อย่างไร ก่อนเข้าเรือนจำ ในฐานะเขาเป็นญาติเราโดนฟ้องร้องคดีเราประสงค์สู้คดี การประสงค์สู้คดีถ้าอยู่ข้างในมันก็ไม่สะดวกในการ หาพยานหลักฐานในการสู้คดีเราจึงประสงค์ขอประกันตัวก็ขอร้องให้เขาเนี่ย ช่วยประกันตัว โดยเอกสารทุกอย่างก็ส่งมอบไปที่เขา เพราะข้างในเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ก็ส่งทั้ง บัตรประชาชนตัวจริงสำเนาบัตรทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนอื่นๆนะคะที่สำคัญ และก็มีประวัติการขอ ประกันตัวดิฉันที่ศาลแห่งหนึ่ง ค่ะว่าเขาเป็นผู้ดำเนินการ แล้วหลังจากนั้นดิฉันก็ไม่ได้ประกันตัว เอกสารเหล่านั้นก็ไม่ได้รับกลับคืนจากเขา จึงเชื่อได้ว่าเขามีเอกสารเหล่านั้นอยู่ในการครอบครอง ซึ่งเขาอาจจะเอาไปทำ ประกันอื่นๆที่มีผลคุ้มครองตอนนี้หรือไม่ ค่ะ
ตัวของวัชรีเองมีมีการกล่าวอ้างว่าช่วงที่ทำประกันภัยเราก็รับรู้แล้วก็มีการจ่ายเบี้ยประกันภัยด้วยตัวเอง
ไม่ไม่มีทางค่ะเป็นไปไม่ได้เพราะ ด้วยรายได้ตอนนั้นก็คือเพิ่งพ้นโทษมาไม่มีกำลังพอที่จะทำแล้วถ้าตัวดิฉันทำเอง ทำกับใครตัวแทนยืนยันได้ไหมได้พบตัวดิฉันดิฉันเซ็นด้วยตัวเองไหม มีมาตรฐานในการ ตรวจสอบอัตลักษณ์เบื้องต้นอย่างไร ว่าบุคคลที่ทำประกันภัยและบุคคลที่เซ็นเอกสาร ต่อหน้าตัวแทนคือบุคคลคนเดียวกัน ค่ะ
เราถามสามีบ้างได้ไหม
ต้องคุณต้องคุณต้องเชิญมาตรงกลางเลยคุณต้อง
โต้งมา โต้งมา
ลุกเข้าไปลุกเข้าไปอยู่ข้างๆ
ต้องเดินหน้าไปหน่อยได้ไหมฮะ
สุดละมันเหยียบพอละ
คุณต้องครับ
ครับ
เราเคยมีการจดบริษัทร่วมอะไรกับเขายังไงบ้าง
เอ่อ ผมไม่เคยจดสักทีสักครั้งแม้แต่ครั้งเดียวไม่เคยและไม่รู้จักว่ากระบวนการการจดการบริษัทอะไรเป็นยังไง เขาผมไปสืบค้นได้ผมมีข้อสงสัยผมเลยไปสืบค้นที่จังหวัดเขาเรียกอะไรผมไม่แน่ใจนะครับไม่ไม่ไม่เอ่ยนาม เราก็เลยไปสืบค้นเราจึงรู้ว่าเรามีชื่อในกรรมการบริษัท ครับ ของคุณวัชรี
คือเรายืนยันว่าเราไม่เคยไม่เคยรู้จักบริษัทของเขาไม่เคยไปเซ็นสัญญาอะไรกับเขา
ไม่เคยครับไม่เคยคือทุกอย่างผมสามารถตรวจสอบได้ด้วยลายมือชื่อของผมครับ
ไม่มีการตกลงกันว่าเคยมีการแบ่งเงินผลประโยชน์อะไรกัน
ไม่มีครับไม่มี
ดูจากการข้อมูลที่ปรากฏในระบบอะครับเหมือนว่ามันจะมีการเข้าออกสองครั้งคือก่อนที่จะเข้าถูกเรือนจำแล้วก็พอออกมาก็มีชื่ออีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยรอบแรกอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะอะไรสมติดแต่รอบหลังเนี่ยนี่คือยืนยันว่าไม่รู้จริงๆใช่ไหม
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
แล้วมีหนังสือสรรพากรอะไรส่งมาที่บ้านครับเรื่องของภาษีการจด
ไม่มีครับ
ทะเบียนอะไรเงี้ย
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับ ไม่มีอะไรไม่มีหลักฐานอะไรที่จะยืนยันว่าเราเป็น หุ้นส่วนเป็นคณะกรรมการไม่มีสักอย่างครับ
อยู่ในเงื่อนไขการตกลงระหว่างเป็นหนี้สินด้วยกันไหมครับว่าจะต้องขอยืมชื่อมาจดทะเบียนอะไรเงี้ย
ไม่ครับ ไม่มีครับไม่มี ไม่มีครับ
มีตัวแทนประกันของบริษัทหนึ่งเนาะพี่ที่เขาบอกว่าเขาจำได้ว่าเห็นพี่เป็นคนไปทำธุรกรรมทำประกันกับเขาอะครับช่วงกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
แสดงตัวครั้งแรกอ่ะ
หลังจากที่เราออกจากเรือนจำมาแล้วอันเนี้ยเขายืนยันว่าเป็นเราเราอยากชี้แจงยังไงบ้างครับ
อ๋อ ไอ้ตัวนั้น เขาน่าจะมีคน สวมสวมรอยผมเป็นตัวผมโดยเขา ติดต่อประกันคนนั้นนะฮะตัวแทนประกันคนนั้นไปที่บ้าน ผมและภรรยาได้สอบถามตัวแทนประกันคนนั้นแล้วและเราก็มีการ มีพยานและหลักฐานบันทึก เดี๋ยวเราจะส่งให้ดูครับถ้าท่านอยากฟังเสร็จแล้วเขาก็อ้างว่าก็เห็นพี่ผู้ชายทนายวัฒน์แต่ไม่ได้เห็นชัด แล้วก็เห็นแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านแล้วก็มีเด็กผู้ชายเตะ ไปซ้อมมวย แล้วคุณวัชรีก็อยู่ที่นั่นและจ่ายเงินสด ครับ
แต่ยืนยันไม่ใช่ตัวเรา
ไม่ใช่ครับ และผมสามารถมีพยานบุคคลคือผมออกมาแล้วผมก็ไปอยู่โอ้โทษครับแล้วผมก็ไปอยู่ที่บ้าน อยู่ที่บ้านก็คืออยู่ที่ศรีสะเกษ ไม่ได้ไปไหนครับคือการที่จะไปไหนผมจะต้องไปกับภรรยา ครับทุกครั้ง
สอบถามค่ะ ตัวของวัชรีมีการบอกว่าเขาเนี่ย การจ่ายเงินประกันน่ะการจ่ายเบี้ยประกันน่ะเขามีการโอนเงินเข้าบัญชีพี่แล้วให้พี่เป็นคนจ่าย
บัญชีที่มาที่ไปแต่ก่อนผมมีบัญชี ธนาคารกรุงไทยเสร็จแล้วมีการจัดชดใช้หนี้กันก็คือผมให้เงินบำเหน็จประมาณสองแสนเงินเดือนสิบเดือนคูณสองก็ได้ประมาณสองแสนกว่าและก่อนที่ผมจะเข้าเรือนจำผมก็จะได้ให้บัตรบัตร เอ ที เอ็ม สมุดบัญชีไว้กับเขาเพื่อให้เขาจะไปเอาเงินสองแสนบาท ในบัญชีนี้ออกมา เอ ที เอ็ม สมุดบัญชีผมคืนนั่นแสดงว่าเขากล่าวอ้างว่าผมเป็นคนจ่ายเองเขาน่าจะน่าจะบนความคิดผมนะครับว่าเอาเงินเข้าบัญชีผมเสร็จแล้วก็ดำเนินการโอน เพราะเขามี โทรศัพท์ของผม แล้วก็ของภรรยาแต่ก่อนเขาก็เอาไปด้วย นะครับมันก็สามารถดำเนินการได้ อย่างนี้นะครับ เอ ที เอ็ม ก็มี สมุดบัญชีก็มี
หมายถึงว่าเราคิดว่าเขาเข้าถึงข้อมูลเราได้ทั้งหมดก็เลยก็เลยทำให้เขาทำธุรกรรมอะไรทุกอย่างได้
ได้ครับ เชื่อได้ว่า หนึ่งสมุดบัญชีบัตร เอ ที เอ็ม สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชน โทรศัพท์ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เขาหมด แล้วการที่เขาเอาชื่อผมอันนี้ความคิดผมได้ปรึกษาทางผู้ผู้รู้กฎหมายนิดนึงนะครับในเรื่องของสรรพากรอะไรพวกนี้เขาบอกว่าการที่เขาเอาชื่อเราเข้าไปนี่เพื่อหวังประโยชน์ มีส่วนได้ส่วนเสียในการทำประกันครั้งนี้ ครับ
ต้องมีเมียกี่คน
มีคนเดียวครับมีลูกสองคน
คนเนี้ยนะ
ครับชื่ออู
กับคุณอุเนี่ยนะ
ครับมีลูกสองคนตัวเล็กๆครับ
ลูกสองคน แล้วทำไมเขามาตู่ว่าคุณเป็นสามีเขา
ผมคงโทษครับสงสัยอาจจะเป็นลูกหลานคุณแผนอันนี้ขำๆนะครับ
คุณโต้งคะสอบถามนิดนึงเห็นตัวของวัชรีมีการอ้างว่า
ครับ
ช่วงแรกไอ้ก่อนที่จะมีปัญหากันนะไม่ใช่เป็นเรื่องของเงินกู้แต่เป็นเรื่องของการทำธุรกิจติดโฉนดอะไรสักอย่างหนึ่ง
อันนี้ เดี๋ยวขอให้แม่แม่แม่บ้านผมเป็นคนพูดเพราะว่า เขาเป็นคนทำเขารู้เขารู้เรื่องในส่วนผมเนี่ยไม่รู้อย่างนี้นะครับ
เรื่องอุบัติเหตุ ที่ชนแล้วคุณสลบอ่ะ
อุบัติเหตุนี่ อุบัติเหตุนี่ คือเริ่มต้นนิดเดียวก็คือว่าคุณวัชรี เป็นส่วนกลาง ในการติดต่อคุณบอยให้ผมรู้จักก็คือคุณบอยนี่เป็นตัวแทนของคุณวัชรีเพื่อจะให้คุณบอยมาดูพื้นที่ดูบ้านเพื่อจะทำธุรกิจจำนำรถ แล้วจะเอารถที่รับจำนำไปจอดโดยที่จะให้ผมนี่เป็นคนไปดูแลดูแลเรื่องรถดูแลเรื่องสถานที่จอดอำนวยความสะดวกโน่นนั่นนี่นะครับเสร็จแล้วก็คุณวัชรีก็เอาเบอร์บอยให้ผม แล้วก็เอาเบอร์ผมให้บอยเสร็จแล้วเราก็โทรหากันเสร็จแล้วเขาก็มาพบผมที่ศรีสะเกษที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งตรงข้ามศูนย์โตโยต้า เสร็จแล้วเขาก็บอกว่ามากับเพื่อนสองคนเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเพื่อนเนี่ยอีกคนหนึ่งไปสุรินทร์เพื่อจะไปดูรถมีงานด่วนเข้าจะไปดูรถเขาจะจำนำ เสร็จแล้วเราก็ survey ดูบ้าน จนถึงพบค่ำเราก็ไป ชวนกันกินข้าวเราก็ได้ไปนั่งที่ร้านระเบียงไม้เสร็จแล้วก็กินไปเขาก็สั่งเบียร์หนึ่งขวดก็เช็คบิลสั่งมา อีกก็เช็คบิลเช็คบิลอยู่อย่างนี้ครับเหมือนเหมือนเหมือนมีความพร้อมอะไรเราก็ไม่สังเกตแล้วก็ ได้ยินเสียงแชะแชะแชะเหมือนลักษณะของการถ่ายรูปนี้นะฮะของตัวสาว ครับแชะแชะแชะ
โต้งครับผมถามนิดนึง
ไม่แล้วตอนรถชนอ่ะตอนรถชนมันชนแล้วเป็นไง
ชนผมมองหลังจังหวะสุดท้ายคือเห็นแต่แสงแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
สลบไปเลย
ครับ
เป็นคดีไหม
แล้วก็ คดียังยังไม่ได้ดำเนินการครับ
เอ้า
แต่เรามีการไปแจ้งความไว้แล้วไปลงบันทึกประจำวันครับเรียบร้อยแล้วครับ
แจ้งความอุบัติเหตุเออ
พี่โต้งคะที่มันมีข้อมูลว่าพี่โต้งเนี่ยเป็นคนยินยอมให้พี่วัชรี อ่าเอาบัตรประชาชนมาเพื่อทำประกันนะคะแล้วก็เป็นคนแจ้งชื่อให้ ให้พี่วัชรีรับผลประโยชน์
ไม่ใช่ครับอันนี้
ในฐานะภรรยาอันนี้พี่โต้ง
ผมขอถามย้อนกลับไปหานักข่าวนะครับนักข่าวมีครอบครัวนักข่าวจะให้คนที่ไม่ใช่คนในครอบครัวทำไมโดยการที่คุณจะได้เงินคือการสูญเสียของชีวิตหนึ่งชีวิต เพื่อแลกกับเงินผมถามเลยว่าแล้วพวกคุณถ้าเป็นคุณอ่ะเป็นท่านท่านทั้งหลายนี่ท่านจะยอมหรือครับยกให้คนอื่นอ่ะ เออ
ถามนิดนึง
ครับ
ขอโทษนะฮะคุณโต้งเคยเป็นหนี้กับวัชรีใช่ไหม
ได้พี่
ก่อนหน้านี้
อ่าในเรื่องของการเป็นหนี้ภรรยา
เป็นหนี้ภรรยาแล้วเคยมีการตกลงว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณเป็นหนี้นะครับให้ทำประกันเผื่อไว้เพื่อเพื่อทำประกันตรงนี้มีไหม
ไม่มีครับ ยืนยันตรงนี้เลยครับไม่มี
ไม่มีนะตกลงข้อตกลงว่าทำประกันไว้เผื่อถ้าเกิดคุณเป็นอะไรเอาเงินไปใช้หนี้แทนเขาอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่มีครับ ไม่มีครับ ไม่เคยว่าพี่ทำประกันให้ผมหน่อยคุณทำประกันให้ผมหน่อยไม่มีครับและผมก็ไม่เคยไปเซ็น
อ่าไม่มี
ครับ
อ่าไปทำไว้เอง
ครับยืนยันด้วยเกียรติของลูกผู้ชายว่าเขาทำ โดยพลการด้วยตัวเขาเองโดยมีความตั้งใจที่จะทำ
เราเป็นหนี้เขาเท่าไหร่
ในที่เขากล่าวอ้างฟังฟ้องมาครั้งนั้นมาห้าสิบล้านใช่ไหมคุณ
เรามาเขาจริงเอามาจริงไหม
อ่า ไม่ถึงครับ
เอามาเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณพี่ตอบเดี๋ยวให้แฟนตอบครับ
พี่คะแป๊บนึงขอสอบถามอีกคำถามหนึ่ง ตัวของวัชรีกล่าวอ้างว่าพี่เนี่ยรับรู้เรื่องของการทำประกัน เพราะว่าต้องการจะปิดหนี้ ที่เป็นมีต่อกัน
ไม่ใช่ครับนั่นคือคำกล่าวอ้างถ้าพูดง่ายภาษาบ้านๆคือคำแก้ตัวของคุณวัชรี เพื่อให้ตัวเองดูดี ในสังคมแค่นั้นเองนี่คือความจริงถ้าจริงต้องพูดเหมือนผม ครับ
สอบถามสอบถามพี่อูอีกรอบหนึ่งค่ะพี่อู ตัวของตัวของฝ่ายอีกฝั่งหนึ่งเนาะเขาอ้างว่าเงินที่เป็นหนี้กันเนี่ยมันเกิดจากเรื่องของการทำธุรกิจปิดที่ดินไอ้ปิดโฉนดที่ดิน
ค่ะ
อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงพี่
ก็ปล่อยเงินกู้ก็อันเดียวกันนั่นแหละค่ะก็มีโฉนดมาค้ำแล้วตัวดิฉันก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกันซึ่งซึ่ง ลูกหนี้ ในบริเวณตรงที่เราไปปล่อยอ่ะ ในคดีแรกที่หนูโดนฟ้องเขาพร้อมจะมาเป็นพยานให้หนูด้วยซ้ำ ว่าเขาได้กู้ยืมเงินหนูไปจริงแต่เขายังไม่มีชดใช้ แต่ในคดีที่หนูโดนฟ้องหนูก็ไปตกลงยอมความรับสภาพหนี้ก่อนก็เลยไม่ถึงขั้นนำสืบอะค่ะนำสืบพยาน ค่ะแล้วในส่วนหนี้ที่ถามว่าหนี้ห้าสิบล้านอะจริงไหมไม่จริงค่ะ ถามนักข่าวนะคะในคำฟ้องที่เขาฟ้องดิฉันมาว่า เขาปล่อยเงินกู้ให้ฉันมาถึงห้าสิบล้านและไม่มีการชำระเลย ตรรกะง่ายๆค่ะถามทุกท่าน ท่านปล่อยเงินกู้ ห้าล้านแรก ไม่ได้อะไรกลับมาเลย ปล่อยให้อีกก้อนที่สองสิบล้าน ไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรกลับมาเลย ท่านจะให้ก้อนต่อไปไหมคะ
แล้วสรุปเราเอามากี่ก้อน
อ่า ยอดหนี้จริงๆน่ะน่าจะประมาณ สิบล้าน
เอามากี่ครั้งครับ
จำไม่ได้ค่ะมันมันหลายครั้ง
หมายความว่าครั้งต่อครั้งครั้งเท่าไหร่
จำจำไม่ได้ค่ะมันเยอะมันมันหลายครั้งและ
สิบล้านเนี่ย ที่เอามาเรื่อยๆยืม
และการให้ส่วนใหญ่จะเป็นการ โอนและเขียนเช็ค
เป็นการยืมปากเปล่าหรือเป็นสัญญาอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
มียืมเงินกู้เป็นกู้เงินไหม
ไม่ค่ะ
แล้วเราบอกเราไหมว่าเราได้เงินมาเราจะไปทำอะไร เพื่อจะไปคืนเขา
ก็จะไปปล่อยดอกไงคะทีนี้เราก็มีการ ผ่อนชำระให้ดอกทั้งต้นทั้งอะไรให้เรื่อยอ่ะประมาณแปดล้านกว่าบาทใน statement มีค่ะ
ก็ขอทุกไม่เคยติด ไม่เคยค้างเลยใช่ไหม
ค้างค่ะค้างสิคะถึงถึงถึงพูดได้ว่ายังมีหนี้หนี้ที่ยังค้างกันอยู่แต่เขาก็ฟ้องดิฉันแล้วศาลก็ยก
ทำไมเขาถึงฟ้องถึงห้าสิบล้าน
ก็น่าจะเป็น ทบต้นทบดอกอะค่ะแล้วบอกว่าเป็นหนี้ห้าสิบแล้วบอกว่าประสงค์ทำประกันเพื่อให้คุมยอดหนี้ ถ้าอ้างว่าเป็นหนี้ห้าสิบศาลยังยกฟ้องแล้วทำอะไรประกันตั้งร้อยยี่สิบล้านคะ
เท่าที่ฟังก็ดูเหมือนว่าตอนแรกจะเป็นการทำธุรกิจด้วยกันด้วยดีอะไรเป็นจุดแตกหักของทั้งสองฝ่ายให้ ให้เกิดเรื่องในการฟ้องร้องเกิดขึ้น
ก็ไม่ได้ผลประโยชน์ตามตกลงไงคะ
เขาต้องการเท่าไหร่ยังไง
ก็เป็นจุดแตกหักชำระต้นไม่ได้ชำระดอกไม่ได้ค่ะ
จริงๆตามกฎหมายจริงถ้าฟ้องห้าสิบล้านมันก็ไม่ได้อยู่แล้วตามดอก
แล้วทีนี้ในคำฟ้อง รู้ไหมคะห้าสิบล้านเกิดจากอะไร ในเมื่อสลิปการโอนและเช็คที่เขาจ่ายให้เราเนี่ยยอดมันไม่ถึงห้าสิบเขาเขียนในคำฟ้องว่ามอบเงินสดให้ตัวดิฉัน สิบล้านบ้างสิบสองล้านบ้างห้าล้านบ้าง ในขณะที่ยอดเงินที่โอนให้หลักหมื่นหลักแสนคือเป็นการโอนและเขียนเช็ค คนเป็นนักธุรกิจขนาดนั้นไม่มีใครจ่ายเงินสดหรอกค่ะ
เราก็เรามีเขามีพยานหลักฐานอะไรตรงนั้นไหม
เขาส่งภาพ สามีเขาถือเงิน
อ่า
กองเงิน
มีเรามีเราอยู่ด้วยไหม
ยี่สิบล้าน ไม่มีค่ะ และเป็นภาพที่เขาถ่ายก่อนที่เขาจะมาทำธุรกิจกับดิฉัน
ไม่มีเลย
ตอนที่มีการยื่นยื่นฟ้องร้องโดยให้รับสภาพหนี้ห้าสิบล้านได้มีการเซ็นไหมครับ
สืบได้ค่ะ ไม่ได้เซ็นค่ะ เพราะว่าไต่สวนศาลก็ยกเลยค่ะ
เขาไปฟ้องศาลเลย
ใช่ค่ะ และล่าสุดเห็นเขาบอกเมื่อวานนะคะ ว่าเขามีการฟ้องอีกรอบนึง แต่เปลี่ยนศาลฟ้อง ฟ้องในยอดหนี้เดิม แต่มีเรื่องโฉนดปลอมเข้ามา และโฉนดปลอมเป็นชื่อแม่ดิฉัน ซึ่งไม่เป็นความจริง ค่ะ
สอบถามถึงกรณีของของคุณแตงค่ะ ตัวของ วัชรีเนี่ยมีการอ้างว่าคุณแตงเนี่ยเหมือนพยายาม จะจบชีวิตตัวเองด้วยว่าโดนเราโกงเงินไป
อันนี้เราไม่ทราบค่ะว่า เพราะว่าช่วงเวลาที่ ที่เขาอ้างอ้างว่าเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้ค่ะ หนูอยู่ในเรือนจำ แล้วเขา จะ ฆ่าตัวตายได้ยังไง โอเคเขาจะโกรธเคืองอ่ะ เชื่อได้ เพราะเราเป็นหนี้ถูกไหมคะ แต่ เขาบอกว่าจะผูกคอตายจะผูกได้ไง วันที่เขาล่อสามีดิฉันออกไป เขาบอกเขาทำธุรกิจรถจำนำรถกับแตง รายได้ดีมาก จนแตงอ่ะติดหนี้เขาอ่ะ หกล้านจะใช้หนี้หมดแล้ว มีการส่งสลิปให้หนูดูว่าแตงโอนเงินให้ จนทำให้เราเชื่อว่าเขาทำธุรกิจนี้เรารายได้ดี ถึงยอมออกไปดูบ้านเช่า เพื่ออยากไปทำงานกับเขา อยากมีรายได้แบบเขา เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวทำงานกับพี่พี่จะค่อยๆหักหนี้ให้ เราก็เชื่อว่าเราได้รับโอกาสตรงนั้นค่ะ
ตัวตัวของแตงกับเราเนี่ยเป็นหนี้กันอยู่เท่าไหร่ยังไงคะ
อ่ามันนานแล้วจำยอดไม่ได้ค่ะ แต่แต่หลายบาทอยู่ค่ะ ค่ะ
ถึงประมาณแบบห้าล้านอะไรอย่างนี้ไหม
ก็น่าจะน่าจะถึงอยู่ค่ะ ค่ะ
พี่อ้อย่อสรุปดิว่าพามาแจ้งเรื่องอะไรบ้างเอา ดูแล้วตามข้อกฎหมายมันเข้า ความผิดอะไรบ้างขยับมาย่อขยับมา
ก็ มัน
ย่อมาอยู่
ค่ะ
ย่อมาอยู่ตรงกลางมาอ้าวมาอ้าวกลาง
ก็ในเรื่องของของข้อกล่าวหานะคะ ก็ต้องเดี๋ยวให้ทางตำรวจเป็นคนประเมินว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยกับสองสามีภรรยาเนี่ย ผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยจะต้องได้รับโทษทางกฎหมายอะไรบ้าง หรือว่าแจ้งข้อกล่าวหาอะไรบ้าง อันนี้อ้อยังสรุปไม่ได้ว่า
เบื้องต้นมันก็ปลอมแล้วใช้เอกสารปลอมในการไปทำพินัยกรรม
อ่าใช่ปลอมใช้ใช้เอกสารปลอม
ให้
ใช่ค่ะ
ทำประกันชีวิต
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วในเรื่องพยายามฆ่าตรงนี้มองยังไง
ใช่ พยายามฆ่าเนี่ยเดี๋ยวต้องเป็นทางตำรวจที่ศรีสะเกษ
เออ
ซึ่งเห็นทางตำรวจติดต่อมาแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องต้องสอบสวนใหม่
อ๋อ ออกรายการเมื่อวานแล้วศรีสะเกษเรียกมาแล้วนะ
ใช่ค่ะ เรียกก่อน
เรียกก่อนหน้านี้
น่าน่าจะทราบหลังจากวันที่อ้อโพสต์มั้งน่าจะทราบว่าเป็นเรื่องราวเดียวกันก็เลยติดต่อมาทางคุณอูว่าเดี๋ยวทางตำรวจจะเรียกไปสอบปากคำใหม่
ครับ
ก็คือน่าจะรื้อคดีใหม่ทั้งหมดนะคะ
โอเค
ใช่ค่ะ
ครับ
โอเค
นี่คือต้องแจ้งความไปเอกสารเลยดิ เอาเอกสารคนอื่นไปใช้โดยไม่
อย่างทุกอย่างเลย
อันนี้คือเอกสารเขาทั้งหมดเลยเหรอ
ก็ปลอมแล้วใช้เอกสารปลอมมาแรก
ใช่ เนี่ยคือคือตอนนี้พี่มองว่าฝั่งนั้นกำลังเบี่ยงประเด็นมากกว่า เบี่ยงประเด็นของเรื่องเรื่องที่เขามีปัญหากันในเรื่องของคดีความ ซึ่งในส่วนเนี้ยเราถามคุณว่าคุณทำจริงไหมล่ะ คุณทำ แล้วคุณก็พูดในรายการนี้ว่าก็เขาเป็นหนี้ ทำยอดตามยอดหนี้เอาแปลว่าทำตามยอดหนี้คุณก็ประสงค์กับ กับวงเงินประกันนะสิแต่การที่จะได้วงเงินประกันหักยอดหนี้หักยอดหนี้ต้องเกิดอะไรขึ้นเขาต้องเสียชีวิตนะ ถูกไหมแต่แค่จะมารับเบี้ยผลประโยชน์แต่ละปีเนี่ยมันไม่ได้เพียงพอกับยอดหนี้ที่จะหักหรอกมันน้อยนิดเดียวเอง
แล้วเบี้ยประกันสูงมากนะคะเกือบสองล้าน
ถูกต้องเขาไม่มีปัญญาจ่ายอยู่แล้วค่ะแต่ละปีเขาต้องจ่ายสองล้านเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วฉะนั้นเองเนี่ยอยากให้สังคมมองว่า เรื่องนี้มันคนละประเด็นกันในส่วนที่เขากระทำความผิดนะคะเขารับโทษไปแล้วก็ว่ากันไปแต่คนที่เคยกระทำความผิดหรือเคยต้องโทษเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ออกมาปกป้องตัวเองหรอเขาไม่มีสิทธิ์มาปกป้องชีวิตตัวเองหรอถ้าสังคมยังมองว่าอ๋อคุณเคยทำผิดคุณไม่มีสิทธิ์มาปกป้องชีวิตตัวเองแล้วประเทศไทยจะมีกฎหมายไว้ทำอะไร ถูกไหมคะคนเขามีสิทธิ์จะกลับตัวกลับใจคนเขามีสิทธิ์จะปกป้องครอบครัวตัวเองอันนี้เป็นเรื่องที่สามารถทำได้ไม่ใช่คุณมองว่าอ๋อคนเคยทำผิดมึงเลวมึงชั่วมึงเป็นมิจฉาชีพมึงเป็นโจรมึงไม่สามารถปกป้องชีวิตตัวเองได้มึงไม่สามารถปกป้องสิทธิ์ของตัวเองได้แล้วพี่ถามว่าต่อไปถ้าพี่โดนสวมสิทธิ์นักข่าวโดนสวมสิทธิ์อ๋อเราไปเรียกร้องมาได้นะ เพราะฉันปากแจ๋วฉันมีคดีฉันเคยต้องโทษฉันไม่สามารถที่จะกลับมาฟื้นหรือกลับมาปกป้องสิทธิ์ตัวเองได้อันนี้พี่มองว่ามันมันมันไม่แฟร์สำหรับความความเป็นธรรมกับทุกคนที่ถูกกระทำแบบนี้ใช่ โอเคค่ะ หนักได้ไหนถือ หมายถึงว่า
เดี๋ยวนี้ไปยื่นก่อนเนาะ
ใช่
แล้วเจ้าที่ที่เขาเป็นที่ออก